สบายดีพี่น้อง
สบายดี
สบายดี สวัสดีครับ พบพ้อกับบ่าวจอนนี่กับสาวเปื้องนะพี่น้องนะ มื้อนี้ก็พากันมาหาหน่อพี่น้องเอ้ย มีบ่ เข้าไปเลยพี่น้อง ก็เริ่มเข้าไปเริ่มแรก เด้หน่อไม้ก็เห็นอยู่บ่ ป๊าด หน่อไม้ที่แหงตาแหละ ข้างในเด้ เด้ เด้
ก็แล้ว
เด้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย
อันนี้นี่
เออ หน่อดำๆ มันแหละ ทางดีมันดีนะ ป๊าด หน่อดำๆ มันแฮงแซ่บ บ้องยาวดีแล้วก็มันดี เด้หน่อนั้นฮะ เครื่องกลางหั่นเด้ ป๊าด สาวเปื้องหั่นนะ ตาใหญ่ดาล่าเนาะ เอ้ อีกหน่อข้างๆ แปะมือหั่น โอ้ยเนาะ ตาก็ใหญ่ดาล่า นี่ บักกะหลายหน่อหนึ่ง นี่ เออ
เดี๋ยวตั้งหลักก่อนบอกฮะ
<laughs> โอ้ยเนาะ
มาแล้วไปหักเอา หักเอาบ่
โอ้ย หักเอา หักเอา เมือกับ พอแล้วกับเมือต่อพี่น้องเนาะ ไปแล้ว ไปแล้วพี่น้อง นำเข้าไป นำเข้าไป มีบ่
มีก็
ใส่ โอ้ย พี่น้อง หน่อเดียวฮะ หน่อไม้ยามนี้มันก็
โอ้ นี่เด้
<laughs> โอ้ คือว่าตาใหญ่ดาล่า
เห็นอยู่ เห็นว่ากันเลย
<laughs> หน่อนั้นยาวแล้วบ่เอาแล้วเนาะ
ใส่
นี่ หน่อนั้นยาวแล้ว
โอ้ย ยาวโพดอันนี้
เออ ยาวแล้วบ่เอา
เอากระดูกอ่อนสุด เอาหัวปลาถึงแซ่บ
โอ้ย เฮาก็มักหัวปลาแล้วเฮานี่
หัวปลาเนาะ
ปลานิลสุดยอดคือแกงหน่อไม้ กระดูกก็แซ่บคือกัน
กระดูกอ่อนเนาะ
มันคือกัน หัวเป็นเด้ หน่อนี้กะ ปลาหลายๆ พี่น้อง หน่อดำๆ อบหุ่มอยู่ สุมให้เอา สุมเอาเมื่อกี้นี่ก็สุมนี่นะ
มาไม่เข้าวันเลยจ้ะ คือได้น้อยค่ะ
ข้าวนี่แหละบ่ หลายอยู่ เฮาอัน บ่ได้เอาหลาย
เอาพอแกงบ่
ตัวมันก็ยังทำสิกิน ป๊าด สุมนี่คือหลายหน่อแท้เอ้ยเปื้อง เพิ่นหาเพิ่นผู้เดียวแต่คันเจ้านี่หาซอยให้ได้หลายพี่น้องเอ้ย เด้ หาหลังเลยเอ้ยเปื้อง ข้างหลังนี่นะ
ข้างหลังกันเลย
เด้ หน่อไม้ เห็นบ่ ยังบ่เห็นบ่ ยังบ่เห็นบ่ หน่อไม้นี่ยังบ่เห็นบ่
ผสมน้อยๆ ก็ออกไหมบู้บงบอง
บ้องยาวๆ ทางดีจังวะ ดัวดีๆ
โอ้ย คือผักสะแงงหลาย
ผักสะแงงกับมันมันยามนี้
นำมา นำมา นำมา
ป๊าด สุดมีซีนนอบ่ไอ้เปื้อง หักเอา หักเอา เดี๋ยวนอนนี่กะ เอาใส่ ป๊าด เป็นแต่บ้องยาวๆ เนาะ
บ่เบิ่งจับดีแล้วบ่เห็น
แท้ มันหน่อดำ
หักหน่อไม้ โอ้ สุมนี้ สุมน้อยหลายได้หลายอยู่เด้
อ้าว สุมใหญ่บางอันก็บ่มี บางอันสุมน้อยๆ นะ หน่อหลายๆ ก็ มันมาหากับเจคือกัน มาหาหน่อไม้ไปสู่พี่น้องกินจ้ะพี่น้อง มื้อแลงแกงหน่อไม้แซ่บๆ มาพี่น้อง มากินสู่กันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อแลงหาเบิ่งเด้อพี่น้อง ที่แกงหน่อไม้แซ่บๆ ให้พี่น้องกิน ไปแล้ว ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วพุ้น นำเพิ่นไป นั่นได้แล้วหน่อหนึ่ง ป๊าด หน่อดำดีขนาด หน่อแบบแล้วบ่แซ่บไอ้เปลือง หน่อแบบคือจะมาหักกี้แล้วบ่แซ่บ มันจะหน่อดำๆ
แบบนี้นี่
อ่อนพอมันเป็นนะ อ่อนดี มันอ่อนมันมันพี่น้อง
จักหน่อยก็บ่ได้กินแล้ว
เออ เดี๋ยวก็เบิดแล้ว จักหน่อยนี่ก็ มีกินก็หายากนะพี่น้อง มีก็เปลืองยามแลงก็แต่ว่าหายากอึด คันบ่หาเอ็ดหน่อถงไว้นะพี่น้องนะ
โอ้ ฟ้าแห่งบด บัดนี้ตายังบ่เห็นหุ่ง
<laughs> บดเท่าฮ้อนนี่ ตาบ่ใหญ่บ่ใหญ่มาบ่เห็นหุ่ง ตาย พี่น้องเบิ่งไหม หน่อดำๆ ป๊าด ดำดีขนาด
อู้ เบิ่งเปาะบ้องๆ กะ อู้ บ้องยาวดีขนาด
เฮ้ หน่ออันดำๆ แบบนี้ละป้องยาวดี
อู้ พี่ งามดีขนาด
อ่อนดีก็หางปลายมันยังอ่อนนะ มันเป็นกับแกงแซ่บ ไปใส่ต่อ ลงทุนนะ ป๊าด ยุงหลายๆ เปลือง คือสิหามเฮาไปกินแหละยุงกะ ป๊าด ตอนนี้ยังคัก ดำดีขนาดเปลือง นำเพิ่นไปพี่น้องเอ้ย ป๊าด หน่อบักใหญ่พี่น้อง ซอก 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 <laughs> โอ้ยเนาะ
มันดำ โอ้ โอ้
มึงไหม
บ้อง
สะออนเนาะ
ใหญ่ดีขนาด
เฮงใหญ่ปองนี้เบิ่งเด้อ นี่ เฮงยาว พอแล้วปอกหลาย เพิ่นเงินยังปอกเลยพี่น้องนะ หน่องามๆ นี่ปอกมันๆ ก็มีบ่สุมนั่น
ขอบนอก
ป๊าด หน่องามๆ
อยู่ไหน
มื้อแลงนึ่งข้าวฮ้อนๆ พี่น้อง แกงหน่อไม้แซ่บๆ สู่พี่น้องกิน
โอ้
ยุงก็หลายหลายอะ เอ้ย ดีเลยไหม บอกออกเลยไหม
เดี๋ยวพร้อม
โคน ปนเข้าไป ป้า สุมนี่หลายหน่อเนาะ ลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าได้หลายส่ำใด ป้า สุมนี่ มันมีจักหน่อบ่ โอ้ หลายคักขนาด สุมเดียวเกือบพอแกง <laughs> สองคนพี่น้อง สองเฮือน สามเฮือน เอ้ยเปิ้น ก็เลยเอาไปหลายๆ นะพี่น้อง หลายเฮือนกินพี่น้องเอ้ย ก็เลยเอาไปหลายๆ
หลายคักขนาดสุมนี้
เอาละบ่ หลายเฮือนกินก็เลยเอาไปหลายพี่น้อง หลายเติบแล้ว
บู้ ยาวขนาด พุ้นน่ะ
ปาด บ้องยาวดีให้พี่น้อง มันจะหักแล้วนะ ยุงพี่น้อง
นี่ไงวะ
ยุงกัดหน้ากัดตาหมดแหละ มันไม่ซอเสียตีแต่มันคายเนาะ แกงแซ่บแต่ว่าคาย เวลามาหานี่พี่น้อง แกงแซ่บแซ่บแต่ว่าคันคายตอนหานี่นะ เบิดแล้วปะ หลายหน่อเติบมาสุมนี่เนาะ หน่อยาวแท้
เบิ่งบ้อง เบิ่งบ้อง ลุ้นบ้อง โอ้ย แต่บ้องยาว
หน่อไม้ยามนี้บ้องยาวอยู่แล้ว น้ำฝนยังบ่ขาด พู้นยามแล้ง พู้นน้ำฝนขาดบ้องสั้นนะ
ไป
จักเสียงกระโลกงัวกระโลกควายพี่น้องเอ้ย มาลุ้นสุมต่อไปพี่น้อง มื้อสุมนี้มีหน่อเดียวนี่หว่า เอาแล้วนะ มันก็ยาวอยู่สมันนะ หักลงมาแม่เด้ หลายหน่ออยู่ก็ไอ้เปื้อง สองหน่อ
ได้หน่อหนึ่ง
เด้ บ่เห็นก็ฮะ โอ้ย หน้าตาใหญ่ละลาพี่น้อง สองหน่อแล้ว สามหน่อ สามหน่อแล้ว สี่หน่อ เด้ หน่อที่ห้าอยู่หั่นเด้
เจอ
เด้ บ่เห็น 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 อ้าว บ่เห็น <laughs> โอ้ยเนาะ
อยู่กันแล้ว
มือ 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 เออ นอนตาหน้า เออ ห้าหน่อ
เบิดแล้วแหละ
เบิดแล้วหวา เบิ่งดีๆ เด้อ ไปเบิดแล้วก็ไปหาสุมใหม่นะพี่น้องเนาะ ได้หลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ย หน่อไม้เฮาก็ได้ หาไปหลายพี่น้อง หลายเฮือนกินนำกันจั่งแซ่บ แล้วก็เปิ้นนี่ก็แบ่งเนาะ เอื้อยเปื้องก็แบ่งแกงเพิ่นต่างหากพี่น้อง เจ้านี่ก็แบ่งแกงต่างหาก เอื้อยเปิ้นก็คือกินนำเจ้าแหละเนาะ เดี๋ยวกลายไปเลยพี่น้อง กลายไปอีกแล้วเพิ่นนะ กี้เพิ่นก็เอาอยู่นี่หน่อหนึ่ง เด้ หน่อไม้ก็อันนี้นะ เด้
มันดำโพดเด้
นี่
เห็นก็
เอ้า เบิดแล้วหวา เบิดแล้วก็ไปบัดนี้
โอ้ มืดทางนี้นะ ไปทางนั้น
ไปทางไหนก็ไปเลย
เข้านี่นะ
เออ เข้าไปนั่นละบ่
โอ้ เห็นแล้วตา
น้อยแท้อันฮะ
แซ่บกว่านี้
ก็ได้คานปอกพี่น้อง ถ้าน้อยโพดกัน แต่ว่าน้อย น้อยแบบนี้แหละแซ่บ ขันมันนะ นี่เพิ่นจังใดพี่น้องเอ้ย เพิ่นคิดจังใด ชวนบ่าวจอนนี่มาหาว่าซั่น เพิ่นว่า เพิ่นอยากกินแกงหน่อไม้ซอด เพิ่นก็เลยชวนจอนนี่มาหา จอนนี่ก็พอดีมื้อแลงอยากกินแกงหน่อไม้ซอดคือกัน ว่าสิแกงแซ่บๆ กินมื้อนั้นบ่สะใจ อ่ะ คือบ่เอาสองหน่อนี่เอื้อยเปื้อง
บ่เห็น
ป้า พี่น้องบ่เห็นเบิ่งแม่เพิ่นเอา ป้า พี่น้อง หน่อน้อยๆ หั่นน่ะ สี่หน่อเบิ่งแม่ อันน้อยโพดเฮาบ่เอา เฮาเอาสองหน่อพี่น้อง หักเอาไปก่อน ป๊าด บ่เห็นว่าซั่น ตั้งว่าสี่หน่อพุ้นนะ เพิ่นเอาไปสองเป็นหกหน่อ ตกใจฮอดอันขี้ดิน โอ้ย
คิดว่าบ้งเลยเนาะ ไป
นี่หน่อนี้เหรอเปื้อง
กะเลอ
กะเลอ <laughs> กะเลอ กะอยู่หั่นแหละ ป๊าด พี่น้อง บ้องยาวให้ยาววะ เนาะ สะออน
ไป
ไปนำเพิ่นไปพี่น้อง เพิ่นพาไป มืดมืดแถวนี้เนาะ เอาไปว่ามันแจ้งพุ้น มีบ่สุมนี่ บ่มีซ้ำเหรอวะ
ซอกเบิ่งดู คนตาดีหั่นเด้ ลูกบ่
เอาไปไหม หน่อน้อยเนาะ
เออ แบบนี้ก็แซ่บนะ
แซ่บหมดแล้ว คันมันปอกฮะ ป๊าด พี่น้องเอ้ย แป๊บเดียวก็สิพอแล้ว แต่มันอันตัวที่มันยาวดีเนาะ นำเพิ่นไปพี่น้อง
ต้องใส่น้อยหนึ่ง
<laughs>
ตาเห็นหุ่ง
บ่ซอกให้ซอกว่า
มันมืด
ตีตาบ่
บ่มีสุมเดียว
เอา สุมนี้บ่มีซ้ำ <laughs> สุมต่อไป
สุมนี้มีหน่อย
ใส่หน่อไม้ นี่พี่น้อง
บ้องมัน นี่เด้
โอ้ย หน่อไม้มันสิแทงตาแหละ
อุ้ย อยากได้สรุ่นนี้นะ แกงรุ่นนี้นี่แซ่บค่ะ
เอาละคันเปาะเขาน้อยโพด
ต้นมันก็โอ้ย จักหน่อยยามเขาเจ้าเอ็ดให้ก็มีหน่อบอนแหละ
หน่อบอนแฮ่งแซ่บเนาะ หน่อบอนหน่อบงพี่น้อง แบบ
เขาเจ้าจูดให้แล้ว
เพิ่นถางนะ เพิ่นถางแล้วเพิ่นจูดนะแม่ แล้วมันออกบงออกขึ้นมานะ ตัวนี้มากมัก อ่อนๆ ดีเนาะเปืองเนาะ
อ่อนๆ
หน่อน้อยๆ ซะ
แซ่บ
ปอก ได้หน่อนี้เปือง
ใช่
หน่อบักใหญ่ บ่เห็นอีกแล้ว
อันเด้ เห็นแล้ว
<laughs> โอ้ยเนาะ
มานำคนตาฟางเออ
หันเดเพิ่นว่าพอเพิ่นเห็นพี่น้อง ยุงก็ซะมาหลายคักหลายแน่ หลายโพดหลายโพแท้ ปลูกมาจนโตนี่พี่น้องเอ้ย มาเกือยุง
เสียงหักก็ยังเป็นตาแซ่บแล้ว
ยุงหลายหลายพี่น้อง โอ้ย มันเอาไปเพิ่นเลย
กินแห้งแซ่บกว่านี่
แห้งแซ่บ เพิ่นมักกันน้อยน้อยพี่น้อง แห้งแซ่บว่าซั่น
แท้ก็อร่อยก็หน่อน้อย
เห็นบ่ เห็นบ่ หน่อไม้ยังบ่เห็นบ่
นี่
หน่อหนึ่งแล้วพี่น้อง สุมนี้
นี่
สองหน่อแล้ว
นี่
สามแล้ว ยังบ่เห็นอีกเด้ ยังบ่เห็นอีกเด้หั่น สี่หน่อ ห้าหน่อ <laughs> คิดว่าบ่เห็น
เห็นอยู่ มองมันมืดก็บ่เห็นก็
มันนี่แจ้งอยู่เด้ซั่นนะ นี่เท่านั้นหาเปลือง
เด้เด้ มันบ่
หกหน่อ ยังบ่เห็นอีกเด้หั่น ยังบ่เห็นอีกพี่น้อง
<laughs>
ปลายไปใส่แล้ว
ปลายทักเอาเลยเด้
เออ โอ้ย เด้
เดี๋ยวแล้ว
นั่นแหละ ตัดเอาเลย จิ้มเอาเง่าพร้อม มีดหักพอบ่ะ
โอ้
คักดีเงาไปแกง เป็นอะไรเป็นเข้าพี่น้อง น้อยๆ นะ
บ่ มาสุมน้ำไป
สุมนี้มา มานำมา นำมา สุมนี้
ลุ้นลุ้น
ยังบ่เห็นบ่ ยังบ่เห็นบ่ หันยังบ่เห็นบ่
นี่เด้
น่าคิดว่าบ่เห็นนะพี่น้องเนาะ ป้าด ไอ้เปลือง สองหน่อสุมนี่กะ
นี่
สุมติดกันแหละพี่น้อง
นี่นะ
ได้หน่อนี้ไอ้เปลือง หน่อบักใหญ่
สั่นสิปอก
มีบ่ฝากคุณนะ ได้สุมมาไอ้เปลือง สุมข้างๆ นะ นี่ สุมน้อยๆ นี่แหละ เออ
โอ้ นี่เด้ หน่อก็
หักเอา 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 <laughs> หลายคนซอยพี่น้องเนาะ เบิ่งหลายตาก็เห็นพี่น้องเนาะ หน่อใดเพิ่นเห็นเฮาก็เห็นแบบนี้นะ ป้า หลายหน่อเติบอยู่พุ้นนะ จักหน่อหั่น
ห้า
ห้าหน่อ ป้า สุม 10 ปลายหน่อพุ้นเด้อ สองสามสุมติดกันนี่นะ ได้หน่อน้อยๆ นี่ฮะ
ใส่
ใส่วะ เออ บ่เอาวะ
เอาออกซะ อีดูมัน มันอยู่ผู้เดียวมันเหงา
ป้า พี่น้อง สวดกระมองแหละ
พี่ก่อนเด้อ
ซ่องขยะ ป้า พี่น้อง สุมนี่หน่อหลายคัก มัน 10 ปลายหน่อพุ้นบ่ สองหน่อ ลุ้นนำกันพี่น้อง ว่าหลายส่ำใดสุมนี้ สองหน่อแล้ว เห็นบ่ เห็นบ่ ยังบ่เห็นอีกพี่น้อง
โอ้ ได้แต่ป้าย
<laughs> สี่หน่อ ห้าหน่อ เออ สี่หน่อเนาะ สี่หน่อแล้ว
ใส่อีก ใส่อีก
นี่เด้ สิตำแล้ว เออ ห้าหน่อ เห็นบ่เครื่องกลางอะ หกหน่อพี่น้อง หกหน่อ
โอ้ ที่มันมีดล่ะ เห็นหน่อไม้หลาย
<laughs> หกหน่อ เห็นบ่ เห็นบ่ โอ้ ตำตาอีหลี
เห็นอยู่นะ พูน พูน พูน
หกหน่อ หกหน่อแล้ว หักเอา เจ็ดหน่อ พี่น้อง เจ็ดหน่อแล้ว แปดหน่อ <laughs> เก้าหน่อ ปาด มือมดตุ่ม เก้าหน่อแล้วพี่น้อง เก้าหน่อแล้ว 10 11 11 หน่อ 12 โอ้ย พี่น้อง 12 หน่อ ยังบ่เห็นอีกเครื่องกลางฮะ
เห็นอยู่ มดกัด
12 แล้วพี่น้องจ้า 13 พี่น้อง สุมเดียวเด้นี่ กระมองคนทิ่มเลย เห็นหน่อไม้หลายนะ 13 แล้วจ้าพี่น้อง 14
เปิดบัดนี้
ยังบ่เห็นพี่น้อง ยังบ่เห็น
ใส่
นี่ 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 นี่
โอ้ เด้
15 16 แหนงมันที่บ่อันน้อยฮะ แหนงมัน 16 แล้วพี่น้องจ้า มันก็สิเอาบ่น้อยฮะ 17 แล้วจ้าพี่น้องจ้า
พอแล้ววะ เบิดแล้ววะ
เย้ เครื่องกลางพุ้นนะ
ใส่
17 แล้วจ้าพี่น้อง
ใส่
เครื่องกลางในพุ้นน่ะ
เอ๊ะ มด มด มดกัด
ยังบ่เห็น 17 หน่อแล้วเนาะ 18 หน่อนั้นพี่น้องเอ้ย
อยู่กันละ
<laughs> โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ
กันเลย
เพิ่นว่าให้ตัวนี้ตาหิบตาตีบ บ่เพิ่นตาใหญ่หั่นนะ
กันละ
ยังบ่เห็นอีก ยังบ่เห็นอีก
กันเลยมาซี้ดู
มาสิซี้นี่นะ นี่ไง
บู๊ เลิกขนาด
หน่อใหญ่ก็
นี่อีกค่ะ
จัก เมื่อกี้เท่าไหร่ 19 แล้วบะ
20 แล้วเด้
19 ตอนนี้บ่
20 บัดนี้แหละ
เออ
21 บัดนี้
บ่ 20 ตอนนี้ 20 หน่อพี่น้อง สุมเดียวเลยนะ
ไป อู้ เก็บก่อน
20 หน่อพี่น้อง
หลายคักหลายแน่
สุมเดียว ป้า ทางหลังเลยเบื้อง
เดี๋ยวค่อยไป
ทางหลังก็หน่อบักใหญ่ อันงามๆ ดำๆ หั้นนะ
โอ้ อันนี้พี่เสือกระมองก่อนเด้อ
มามื้อนี้หมานคักพี่น้องเอ้ย มาสุมต่อไปพี่น้อง สุมติดๆ กันนี่แหละ สุมข้างๆ เนาะ ไปเบิ่งสุมข้างหลังดู บัดนี้คือว่าเหลียวไปคือว่าเห็นอยู่ นำเพิ่นไปพี่น้อง นำเพิ่นไป เพิ่นพาไปไสก็ไปนำเพิ่น ป้าพี่น้องเต็มกระมองเลย หน่องามๆ เนาะ แถบนี้หน่อไม้หลายๆ
โอ้ สีดำๆ ตรงนี้
ว่าบักหลายหน่อไอ้เปือง เห็นบ่ สี่ห้าหน่อพุ้นนะ นี่สามหน่อสุมนี่ สี่หน่อ หน่อที่ห้ายังบ่เห็นอีกเด้หั่น ห้าหน่อ หกหน่อ ห้าหน่อแล้วพี่น้อง หน่อที่หก เปือง
ใช่
เด้ ฟัง
นี่ บะ
บ่แม่น หน่อน้อยอะนะ
อันนี้นี่
บ่แม่นอีก
อันนี้นี่
แล้วก็หน่อต่อไปอีก หกหน่อนี่พี่น้อง คันว่านับน้อยก็เป็นแปดหน่อ เก้าหน่อ
โอ้ย หลายอยู่ที่ออกแล้วฮะ ปอกของมันยาวโพด
นั่นแหละ ปอกมันเต็มกระมอง เอา อันนี้ ปอกคันซ่านยังได้หลาย ใส่ดอกไม้ได้หลายนะพี่น้องเนาะ บัดปอกออกได้น้อยเดียวเลยพี่น้อง ต้องไปได้หลายเผื่อไว้ เด้ ทางหลังเจ้านะ ตามตาคักๆ นั่นแหละ เออ นั่น ไปฟังเพิ่นเพ่งหลายพี่น้อง เด้ ป้า สุมนี่ก็หลายเติบเนาะ สุมนี้น้อยเนาะ พุ้น บักหลายหน่อพี่น้อง นี่ 10 ปลายหน่อหมดแหละเนาะ เดี๋ยวน้อยน้อยก็หลายพี่น้อง น้อยน้อยหั้นนะ บ่ได้เอา ไปให้มันใหญ่ หน่อน้อยสามสี่หน่อ หน่อไม้ให้ก็หลายเติบเลยพี่น้อง ก็สิได้เมือแล้วพี่น้องเอ๋ย จอนนี่ก็ขอขอบใจ FC สู่คู่สู่คนให้กำลังใจและก็ยังติดตามบ่าวจอนนี่คือเก่าเด้อพี่น้อง จั่งใดก็อย่าฟ้าวถิ่มฟ้าวปะบ่าวจอนนี่กับครอบครัวเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าจอนนี่ก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราเด้อพี่น้องเด้อ สุดท้ายนี้จอนนี่ก็กล่าวคำว่า สบายดี สวัสดีครับ ไปเปื้อง